อ่าฮะ
ชูชีปลาเนื้ออ่อนนะฮะถามว่าทำไมมีตัวเดียว บางโต๊ะมีบางจานมีสองสองตัว
สองจาน
คือเราไม่ได้วัดกันที่ตัวนะฮะเราวัดกันที่น้ำหนักของปลานะครับชูชีปลาเนื้ออ่อนออกทุกโต๊ะนะ
ครับ อ่าฮะ
อันนี้ออกทุกโต๊ะนะท่านจะติดใจนะมากินไม่รู้ว่าที่ไหนที่อื่นอาจจะอร่อยแต่ที่เนี้ยรับประกันว่าอร่อยแน่ๆนะฮะ
อ่าฮะ
อันนี้ข้าวผัด
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง
อ่าฮะ
ข้าวผัดกุ้งนะ ผัดไปมันต้องกรุบกรุบอ่าไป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 
ใช่ เรามีสองอย่างนะเรามีกระดูกอ่อนกับเอ็นนะครับ
อ่า
อ่าฮะ
กัดไปต้องกรุบกรุบอ่าเอ็นอันนี้ยำสามกรอบ
เอ็น นี่ก็อาหารโต๊ะจีนอีกแล้วเราก็มี
นี่ ยำสามกรอบอาหารโต๊ะจีนนะ
อ่าฮะ
มันจะเป็นรูปทรงแบบนี้ผัก
อ่าฮะ
ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือผักของเราทำเองนะ
ใช่ของเจอากิน
ผักเจอากรีนนะผักที่เราผลิตเองนะ
และ ครับ เอาให้ดูเนื้อปลาหน่อยต้มยำปลาคังน้ำใส
อันนี้ต้มยำปลาคังนี่ปลาอย่างนี้เลยนะ
โอ้ โอ้
นี่ควันยังไง
อ่าฮะ
หอมมาก
เออ
อันนี้
อันนี้ขายดีขายดี
อันนี้ขายดีนะฮะเป็นคั่วหอยเอ้ยคั่ว
คั่วปู
คั่วปูมันจะมีคุกแกงคั่วมันจะมีสองอย่างคือคั่วหอยขมกับคั่วปู
อ่าฮะ ครับ
อันนี้คือคั่วปู
อ่าฮะ
รสชาตินี่ อยากให้ลองทำไมถึงใส่จานแบบนี้เป็นจานสังกะสีวินเทจครับวินเทจ
เออ
แกงคั่วปู
อ๋อมันถูกครับ
ซื้อมาดูด้วย
ถูก
เช้าเนี่ยอันนี้มาแล้วสองจานอันนี้ผักของเราเองทำเองนะ
signature